วันที่ 18 ธันวาคม 2563 นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง เป็นประธานในพิธีเปิด และร่วมเดินรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพลตำรวจโทจตุพลปานรักษา ผู้เชี่ยวชาญประจำประธานกรรมการการเลือกตั้ง นายชยันต์ ศิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด นายสิริพงษ์พงษ์พาณิชย์ ผู้ตรวจการ นายณวัฒน์บุญศรี ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หัวหน้าส่วนราชการ และส่วนงานภาคีเครือข่ายของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง รวมทั้งประชาชน นิสิต นักศึกษา นักเรียน ร่วมเดินรณรงค์ในครั้งนี้
วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้ อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.เท่านี้ผู้แทนคุณภาพก็พร้อมเข้ามาพัฒนาจังหวัดของพวกเรากันแล้วนะครับ